รัง ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā.
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิธาตุโย
อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิธาตุโย
อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธัง
สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิทาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง
อหังวันทามิทุระโต
อหังวันทามิสัพพโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโม ต่อ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณี
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาติโย
อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธัง
สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา
อัคคีทานัง
วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
ค่ะนี่ก็ร่วมบุญกับอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องกับทีมงานที่เพิ่นเดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีเนาะค่ะ หรือว่าหลายๆ ที่เนาะค่ะ เพิ่นร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาสร้างหอโฮงซอยปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ ทางช่องเสนอไป พ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ลองคัดเอาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะขอให้โชคให้มานทุกๆท่านที่ได้มาเห็นมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ